แพทณปภาพีชานนท์ขยับสเต็ปสถานะไปอีกขั้นของชีวิตคู่ ล่าสุดเข้าพิธีพระราชทานน้ำมงคลก็หวานมาก แถมแพทและพีก็สวยหล่อออร่าเต็มเฟรม นี่สิใบหน้ารอยยิ้มของคนมีความรัก หลังจากที่กลับมาเป็นฝั่งเป็นฝาอีกครั้ง พร้อมกับเพื่อนคนสนิทและคนในครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
เหรอดีใจเหรอที่แม่จะเป็นฝั่งเป็นฝาล่ะ
น้องผู้ชาย
แล้วเป็นฝั่งเป็นฝากับใครอะกับกับ พ่อชื่ออะไรอะพี่
อ่า
โดยที่มีน้องเรซซิ่งเข้ามาเป็นสักขีพยานรักในงานสำคัญของแม่แพทและก็พ่อพี เฟรมนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารักมาก ครบองค์ประกอบพ่อแม่ลูก โดยก่อนที่จะมีงานวิวาห์สาวแพทก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ประกาศเตรียมแต่งงาน แต่ก่อนที่จะถึงวันว่าที่เจ้าสาวก็ยังมาทำงานปกติไม่ได้เก็บตัวเพื่อเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวแต่อย่างใดแถมยังบอกเลยว่างานครั้งนี้ก็คือชิลมาก ค่อยตื่นตอนตีห้าเพื่อไปเตรียมตัว
โทษนะแม่แต่งเมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบว่านึกว่าแบบมันคงจะอีกอาทิตย์หนึ่งสินะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานขึ้นไลฟ์ทุกคนก็แบบเดี๋ยวนะแม่เออแม่แม่แต่ง
ไม่เตรียมตัวเลยเหรอ
ไม่เตรียมตัวเลยเหรอยังมานั่งไลฟ์จนถึงห้าหกโมงทุ่มนึงอยู่เลยเลยเตรียมตัวแต่ว่าก็เตรียมแบบชิลๆตีห้าค่ะพรุ่งนี้
ลูกต้องลุกขึ้นมาแต่งหน้ากี่โมง
และพอถึงวันจริงภาพที่ออกมาก็เต็มเปี่ยมไปด้วยโมเมนต์แห่งความสุข เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สวยหล่อในชุดไทยแบบสุดๆ โดยหลังจากที่แต่งงานแล้วด้านแพทก็ได้เผยว่าเดินหน้าเร่งมีทายาทคนที่สองให้เป็นของขวัญกับพี่ชานนท์และน้องเรซซิ่ง ส่วนจะมาเมื่อไหร่นั้นก็ต้องรอลุ้นอีกทีแล้ว คงจะน่ารักไม่แพ้ให้กับพี่เรซซิ่งเลยล่ะค่ะ ถ้าให้พูดถึงเรื่องความรักของแพทและพีที่ทั้งคู่อายุห่างกันราวๆสิบสี่ ปี แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคเรียกได้ว่าไม่มีช่องว่างระหว่างวัย ไม่มีปัญหาด้านช่องว่างระหว่างรัก ตลอดกว่าสามปีที่ผ่านมาพีเขาเสมอต้นเสมอปลายกับแม่แพทตลอด ความรักในครั้งนี้ของแพทก็ถือว่าลงตัวแล้ว และก็พร้อมที่จะสร้างครอบครัว และยอมใจอ่อนจะมีลูกให้กับพี่ชานนท์และก็น้องเรซซิ่ง แถมพีเองก็ยังเป็นผู้ชายที่ขยันพอๆกับแม่แพทเลย ช่วยกันทำมาหากินสุดๆ ไลฟ์สดดึกแค่ไหนเขาก็ยังอยู่เคียงข้างแม่แพท แถมนอกจากความขยันแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่โรแมนติกมาก ช็อตที่คุกเข่าขอแต่งงานบนเรือในทริปเที่ยวอิตาลี ก็มีคำมั่นสัญญาจากพี่ชานนท์หลังจากที่คุกเข่าสวมแหวน นั่นก็คือสัญญาว่าจากนี้จะดูแลทั้งแพทและก็เรซซิ่งให้ดีที่สุด เรียกได้ว่าความรักของแพทในครั้งนี้ก็ถือว่าลงตัวใช้ไล่กว่าเดิม พร้อมที่จะเริ่มแล้วก็สร้างครอบครัวอีกครั้ง และสิ่งที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ชนะใจ คือการที่พีทำให้สบายใจมากขึ้น เป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่าพีคงไม่ได้มาเล่นๆ อยากจะเห็นว่าเขายังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ทำให้ต้องใช้เวลาพิสูจน์รัก รวมไปถึงพีเขาก็ยังดูแลคนรอบข้างของแพทเลยเป็นจุดที่ทำให้ชนะใจ และยอมใจอ่อนสร้างครอบครัวร่วมกัน และจะว่าแพทโชคดีอย่างเดียวก็คงไม่ใช่ เพราะว่าแพทก็คือของขวัญที่ดีที่สุดให้กับพีเป็นสีสันของกันและกันในชีวิต จนทั้งคู่ได้ตัดสินใจร่วมสร้างอนาคตขยับสเต็ปไปอีกขั้นของชีวิตคู่